ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กับช่อง
ช่อง
มา
มายูและหนู
ยูและหนูเอง
อิง เย้
สวัสดีค่ะ อิงค่ะ
สวัสดีค่ะมายูค่ะ วันนี้ยูกับเจอิงมีของเล่นมารีวิวค่ะ
ก็เป็นเพนกวินนะคะ
มีสามตัวให้เจอิงสองตัวยูหนึ่งตัวพอก็ได้ยูยูเล่นแค่ตัวเดียวพอ
โอเคนั้นต้องเป็นเพนกวินที่มันแบบเหมือนไอซ์สเก็ต
นี่ค่ะ
มีตัวสามตัวนะคะ อันนี้
ตึง
ข้างในมีเป็นแบบทางอย่างนี้
ตึงตึงเจอิง
แล้วก็มีนี่นะคะ น่าจะเป็นป้ายนะคะ นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ค่ะ
เหมือนฟันปลาฉลามเลย
จริงลองเปิด
เหมือนฟันปลาฉลามเขาให้เพนกวินมานะคะสามตัวแล้วก็ธงอีกสามอันนะคะนี่ค่ะ
ต่อไปสีแดงก่อนสิ
เดี๋ยวจะได้รอรับให้
เรายังไม่ได้ต่ออันอันนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา
ก็ยังไง
นี่เหรอ ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วค่ะ แสดง
อ่ะใส่ไปทีละอันเลยดีกว่า ยูใส่สีแดงเข้าไปเลย ปิดก่อนปิดก่อนเฮ้ย
อืมอยู่ก่อนจะอีกแบบหนึ่ง นี่แดง แล้วก็ฟ้า ยูเขาโกยูเขาโก
ตามลำดับเลยเฮ้ย มันจะลงตามกันไปเรื่อยๆ ปิดก่อนปิดก่อน
ไม่เอา
เราให้มันมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันจะขึ้นไปใหม่
โอเค วันนี้เรามา
วันนี้นะคะเรามาแกะบันไดเพนกวินนะคะ
แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบให้เนซุโกะ ให้เนซุโกะเล่น
ทำให้
เนซุโกะชอบเล่น
นี่นะคะมันก็จะเลื่อนขึ้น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 นะคะ
แล้วอันนี้เดี๋ยวก็รู้
จนมาจนบนสุดนะคะพอบนสุดแล้วมันก็จะไหล
แล้ว
แล้วมันก็จะขึ้นไปใหม่เนาะ โอเค
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่กับช่องมายูและหนูเอง
พบกันใหม่กับ
เย้ บ๊ายบาย